ไปดูกันที่การแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยนะคะ ซึ่งล่าสุดนี่พอใจผลงานทีมยิงธนูคนพิการไทยในศึกเอเชียพาราคัพค่ะ กีฬายิงธนูคนพิการรายการ สองพันยี่สิบห้า เอเชียพาราคัพ World Ranking Tournament นะคะ ที่สนามฟุตบอลหนึ่งการกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมากค่ะ รายการนี้มีนักกีฬาเข้าแข่งขัน ห้าสิบสาม คนจาก สิบเอ็ด ประเทศนะคะ ก็มีเยอรมัน ฮ่องกง อินโดนีเซีย อินเดีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ สโลวีเนีย ไต้หวัน สหรัฐอเมริกา แล้วก็ไทยเป็นเจ้าภาพค่ะ ในรอบชิงชนะเลิศนะคะ ในประเภทคันธนูทดกำลัง บุคคลชายประเภท Men ดับเบิลยู วัน Compound นะคะ หรือว่าประเภทกล้ามเนื้ออ่อนแรง ปรากฏว่าสุภวัฒน์สมุทรชัยกิจค่ะ ดวลกับชางชัยซุนจากไต้หวัน แล้วก็เป็นโรบินฮูดหนุ่มไทยที่แม่นกว่ามากค่ะ ยิงทำคะแนนเอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสิบเก้า คะแนน คว้าเหรียญทองที่ สาม ให้กับทัพยิงธนูคนพิการทีมชาติไทยค่ะ
ส่วนในประเภทคันธนูคันโค้งกลับนะครับบุคคลชายหานฤชัยเนตรสิริครับได้ชิงเหรียญทองกับโคลีดีนอันนี้เป็นคู่ปรับเก่าจากอินโดนีเซียนะฮะเพิ่งจะเจอกันในอาเซียนพาราเกมที่เมืองโซโลอินโดนีเซียนะครับตอนนั้นโคลีดีนชนะไปได้และครั้งนี้ครับก็ยังคงแม่นกว่าเรานะฮะชนะไป เจ็ดต่อหนึ่ง ครับกับนักธนูจากอินโดนีเซียก็เลยคว้าแชมป์ไปครองในขณะที่พันเอกเทียนสิทธิ์นิมิตรานนท์ครับท่านอุปนายกสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยแล้วก็นายกสมาคมกีฬายิงธนูคนพิการไทยนะครับท่านก็บอกว่าพอใจกับนักกีฬาไทยที่ได้มาสามเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินหนึ่งเหรียญทองแดงครับได้ทั้งผลงานได้ทั้งประสบการณ์เพื่อเตรียมทีมไว้สู้ศึกอาเซียนพาราเกมครั้งที่สิบสามซึ่งจะมีขึ้นที่นครราชสีมาในช่วงต้นปีหน้านี้ครับ
การแข่งขันครั้งนี้เป็นที่พอใจเป็นอย่างมากนะครับที่ผม ได้พัฒนานักกีฬามานะครับซึ่งสามารถเก็บเกี่ยวเหรียญทองได้ ครับไม่แพ้ แมตช์ไหนนะครับแมตช์แมตช์นี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ที่ทำได้ดีที่สุดครับ ครับก็นักกีฬายิงธนูพัฒนาการไปเยอะมากนะครับรวมถึงกระบวนการในการทำให้สภาพจิตใจของนักกีฬาได้ มีความกระชับนิ่งโดยโดยแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่ทำให้นักกีฬาเรา ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการที่จะพัฒนาต่อไปในเรื่องของการแข่งขันพาราลิมปิกในอนาคตครับ
ส่วนโปรแกรมต่อจากนี้นะครับสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยก็เตรียมเป็นเจ้าภาพการแข่งขันสนุกเกอร์คนพิการชิงแชมป์โลกครั้งที่หนึ่งวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ถึง สาม มีนาคมนะครับที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนนทบุรีครับ